เปิดประวัติ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.คนที่ 12 มีชื่อเล่นว่า ปั๊ด เกิดเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2504 เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราโดยกำเนิด เติบโตมาในครอบครัวทหาร บิดา พันเอก วีร์ แจ้งยอดสุข เป็นทหารบก มีพี่ชายเป็นพลเรือเอก และน้องชายเป็นพลเรือตรีนายทหารเรือ บิ๊กปั๊ดเป็นคนที่นิ่งสุขุม ล้ำลึก ทำงานละเอียด พูดน้อย เป็นแบรนด์ติดตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ประวัติการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์หลุยส์ จบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 20 รุ่นเดียวกับบิ๊กแดง พลเอก อภิรัชต์ คงสมพงษ์ อดีต ผบ.ทบ.จบโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 36 รุ่นเดียวกับ พลตำรวจเอก จักรทิพย์ ชัยจินดา อดีต ผบ.ตร.ปริญญาโทวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผ่านหลักสูตร FBI National Academy จบหลักสูตรการบริหารงานตำรวจชั้นสูง รุ่นที่ 27 สถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจ เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2526 รองสารวัตร สน.หัวหมาก นายเวรผู้บัญชาการกองพลาธิการ รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสืบเหนือ สารวัตรสืบสวนสอบสวน สภ.เมืองสมุทรปราการ สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจนครบาลหนองแขม รองผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวน กองบังคับการนครบาล 2 ผู้กำกับการกองสืบสวนบังคับการนครบาล 7 ผู้กำกับการ สน.ลุมพินี รองผู้บังคับการนครบาล 1 รองผู้บังคับการจราจร ผู้บังคับการอำนวยการสำนักงานนายตำรวจราชสำนักประจำ ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 3 รองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ รองผู้บัญชาการนครบาล ผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ปัจจุบัน บิ๊กปั๊ดจะเกษียณอายุราชการในปี 2565 บิ๊กปั๊ดเคยมีผลงานเด่นๆ จากการไขคดีต่างๆ มากมาย ทั้งคดีวางระเบิดราชประสงค์ คดีวางระเบิดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า คดีฆ่าหันศพนักธุรกิจชาวสเปน คดีกราดยิงที่โคราช และอีกมากมายหลายคดี คอลัมน์ตำรวจโดย โจ้ คนหลังเลน